พวกมีทิฏฐิตัวตนเยอะๆเขาเรียกว่าใจแคบใจแคบมีลักษณะแบบไหน เช่น เวลาที่อาจารย์สมมติว่าเราจ้างใครสักคนหนึ่งก็ได้หรือเป็นเพื่อนเราก็ได้เราเคยให้ข้าวให้น้ำให้เงินมาตลอดเลยอ่ะไปตรงนี้ก็ให้เงินไปตรงนี้ก็ซื้อของให้ ปรากฏวันหนึ่งมันไม่ให้ ถ้ามีคนให้เราประจำแล้ววันหนึ่งไม่ให้จะคิดไหม มันแปลกไปว่ะกูเคยได้แต่ปัจจุบันนี้กูไม่ได้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยมันไม่มีน้ำใจเหรอวะเนี่ยเราเริ่มอะไรละเริ่มใจแคบของเคยได้จะอยากได้ตลอดไหมอยากได้ตลอดมันมีสามีภรรยาบางคนนะอยู่ด้วยกันด้วยความความมีทิฏฐิต่อกันอย่างเงี้ยผัวเลี้ยงดูเมียด้วยกันอะไรไหมให้เงินเป็นประจำทุกวันให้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  จนมีคนหนึ่งมาเตือนระวังนะถ้าวันหนึ่งมึงไม่ให้เมียมึงเมื่อไหร่เมียมึงจะมาทวงเอาจากมึงว่าเคยให้ทำไมปัจจุบันไม่ให้แล้วแสดงว่ามึงเปลี่ยนไปมึงมีเมียน้อยใช่ไหม สุดท้ายแล้วถ้าให้กันอย่างนี้เรื่อยๆเราต้องคอยอะไรไว้ต้องคอยกระตุกไว้เฮ้ยกูให้อันเนี้ยกูเต็มใจให้เพราะน้ำใจนะวันหนึ่งกูอาจจะไม่ให้มึงก็ได้นะกูมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้เพราะนี่มันเงินกูนะเราต้องคอยกระตุกกระตุ้นเตือนกันไว้เพื่อให้เขาอะไรรับรู้ว่าเนี่ยเราให้ด้วยความเสน่หาแต่วันหนึ่งถ้าเราไม่เสน่หาแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ไหมมีสิทธิ์แต่คนที่มันรับอ่ะมันแบมือรับตลอดเวลามันคิดแบบนี้ไหมมันไม่คิดมันเคยได้มันต้องได้ไหมมันต้องได้ตลอดถ้ามันเคยได้ถ้าวันไหนมันไม่ได้นั่นแหละเขาเรียกว่าใจแคบถ้าไม่ได้แล้วมันจะเอานั่นแหละใจแคบแล้วนี่แหละเขาเรียกว่ามานะทิฏฐิตัณหา อยากได้อยากใหญ่ใจแคบ ใครมีสันดานแบบนี้อยู่ละอัตตาตัวตนแบบนี้ออกจากตัวตนซะ